สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่ามาฝาก ทุกคนพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเลยค่ะ ในป่าแห่งหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานไปช้าๆ สักพักก็มีกระต่ายวิ่งผ่านมา และก็หยุดทักทายเจ้าเต่าว่า เจ้าเต่า ขาสั้นเดินช้าอย่างเนี้ย เมื่อไหร่จะถึงที่หมายสักทีล่ะ เจ้าเต่าก็ตอบไปว่า ไม่เป็นไร ถึงข้าจะขาสั้นเดินช้า เจ้ากระต่ายได้ยินดังนั้น ก็จึงท้าเจ้าเต่าวิ่งแข่งกัน เจ้าเต่าก็ตอบตกลงที่จะวิ่งแข่งกับเจ้ากระต่าย จึงพากันไปหาหมาป่าให้เป็นผู้ตัดสิน เช้าวันต่อมา สัตว์ทั้งสองก็ไปถึงที่นัด แล้วก็มีสัตว์ต่างๆ มากมายต่างมาเชียร์ให้กำลังใจ หมาป่าก็เป็นผู้ให้สัญญาณ เมื่อได้ยินสัญญาณ สัตว์ทั้งสองก็ต่างวิ่งแข่งกัน ฝ่ายเต่าก็คลานไปอย่างช้าๆด้วยความอดทน ฝ่ายกระต่ายก็ชะล่าใจวิ่งนำหน้าเจ้าเต่าไป ในระหว่างทางก็กระต่ายเกิดง่วงนอน แล้วก็เกิดความชะล่าใจ จึงได้นอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ หลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้ ตกใจตื่นขึ้นมาอีกที ก็พบว่า เจ้าเต่าได้คลานไปถึงเส้นชัยแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ต่างโห่ร้องด้วยความดีใจกับเจ้าเต่าที่เป็นผู้ชนะ ฝ่ายกระต่ายตกใจตื่น แล้วก็เกิดความโกรธแล้วก็เสียหน้าเป็นอย่างมาก ก็พยายามที่จะวิ่งมาให้ถึงเส้นชัย แต่ว่าไม่ทันเสียแล้ว เจ้ากระต่ายก็จึงเป็นผู้แพ้ แล้วก็นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีความพยายามและก็มีความอดทน เราจะได้ประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ